สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กับโปรโมชั่นวันแฟร์นะครับ บรรยากาศยาม บ่ายๆนะครับวันนี้ สิบสี่นาฬิกา เกือบ ห้าสิบ นาทีนะครับ นี่กับโปรโมชั่นวันแฟร์ตอนนี้เตรียมส่งมอบตู้ sub bass เทอร์โบมีทั้งพร้อมดอกนะครับ มีทั้งตู้พร้อมดอก ห้าพันแปดร้อย บาท ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาททำดอก สิบแปดโบทู แล้วก็จะมีตู้เปล่าจัดโปรโมชั่น สองพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามานะวันนี้ครับ วันนี้เทอร์โบ สิบแปด นิ้วอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่สิบ สี่สิบสอง ใบนะใช่ไหมตาล ประมาณ สี่สิบสอง ใบนะครับ นี่เตรียมส่งมอบลูกค้าแบบนี้ นี่ก็รอ packing ต่อนะครับ เตรียมทั้งหมดอยู่ สี่สิบสอง ใบ เมื่อเช้าก็ไปแล้วทั้งหมดอยู่รอบเช้าไปแล้ว ยี่สิบสี่ ใบนะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบครับนี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้ววันนี้อัปเดตวันที่ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ นี่ครับเทอร์โบ สิบแปด นิ้วครับนี่ครับงานสีได้สวยนะครับนี่ กับสีโจตันนะครับนี่ครับแข็งแรงครับนี่ ครับโอ้โหนี่มีสีมีเสียงนะครับในเทอร์โบ นี่ก็เตรียมส่งมอบครับ รอบเช้าไปแล้วยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสิบสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่อาจารย์สี่สิบแปดใบอาจารย์ สี่สิบแปดใบไหมทั้งหมดสี่สิบแปดใบนะครับ เทียบเทอร์โบ ตู้เปล่านะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นวันแฟร์ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะวันนี้อัปเดตวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อีก ห้า วันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ จบจาก ห้า วันสุดท้ายนี้ราคาโปรโมชั่นจะขยับไปอยู่ที่ราคาเดิม สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ นะนะลูกค้าที่สั่งจองรีบสั่งจองด่วนครับกับโปรวันแฟร์นะครับ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน แปด วันเท่านั้น แต่ตอนนี้เหลือแค่ หก วันเท่านั้นนะครับ รีบสั่งจองด่วนกับโปรวันแฟร์เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว นี่นะครับ บอกแล้วว่าเด็ดๆทุกรายการนะโปรโมชั่นวันนี้ ลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วขนาดสัดส่วนนะครับ สูง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ลึก เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร กว้าง หกสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ sub bass เทอร์โบไม่อัด ยี่สิบ มิลสีโจตันนะครับ ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาใน ตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้แปดใบก็ไปที่ นครราชสีมานะครับ แล้วตัวนี้ก็ ชุดนี้น่าจะสี่ใบครับนี่สี่ใบก็ไปที่สิงห์บุรีนะครับ แล้วก็จะมีอีกสี่ใบไปที่สงขลา นะครับ นี่ก็ดู serial นะครับ แล้วอีกสี่ใบก็จะไปที่ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่แล้วมีกรุงเทพมหานครอีกแปดใบนะครับ อยู่แถวแถวปทุมธานีนะครับ อีกแปดใบ เดี๋ยวเราส่งมอบให้ชมกันครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้ สี่สิบแปด ใบแล้วก็รอบค่ำยังมีออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันสินค้ามีเลยนะครับสั่งปุ๊บก็ packing ส่งทันทีเลยนะครับลูกค้าที่สั่งจองไม่ต้องรอสินค้าเรามีสต็อกตลอดครับนี่มีสต็อกให้ลูกค้าไม่ต้องรอสินค้าสั่งวันนี้หนึ่งร้อยใบก็ได้หนึ่งร้อยใบทันทีเลยนะครับเพราะมีสต็อกตลอดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรวันแฟร์เลยเวลาอีกหกวันเท่านั้นนะครับทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เสียงกลางทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วนะครับนี่อยู่ที่ราคาเดิม สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตู้พร้อมดอกลำโพงสามร้อยห้าสิบ บาทและยูนิตคอม สี่ สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานแถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยแต่แกงปั๊มโรงงานกับไม้อัดยี่สิบมิลกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพนะครับ แต่ท่านสอบถามว่าไม้ดีทีเด็ดนี้ราคาแผ่นละเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ไม้ดีทีเด็ดเราครับเราสั่งผลิตขึ้นมาสำหรับงานเนื้อไม้ที่บอกว่าคุณภาพครับไม้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับสำหรับเสียงกลางเราใช้ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะครับ ที่สั่งมาตัวนี้ครับ ราคาก็แผ่นละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับกับงานสีโจตันในฝนก็จะตกครับนี่ครับดูงานสีครับ ดูแล้วครับดูงานสีครับสีโจตันนี่แข็งเลยครับเวลาขูดนี่ สวยงามครับสีโจตัน แพงหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับนี่ครับงานตู้ซับเบียดเทอร์โบ นี่เป็นงานมาตินครับมาติน เนี่ยสีใช้สวยครับดูเนื้อสีนะครับ แพงหน่อยแต่ก็คุ้มนะ คุ้มกับที่เราลงทุน แล้วก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านนะครับให้ได้ชมกัน ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ สิบสี่นาฬิกาเกือบ ห้าสิบ นาทีนะครับขอบคุณทุกการติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมทุกวันนะตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นกับโปรวันแฟร์นะครับนี่บอกเลยว่าราคานี้นะครับนานๆทีจัดโปรโมชั่นครั้งนะครับลูกค้าที่จะสั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่เก็บทุกรายละเอียดนะครับเก็บทุกรายละเอียดงาน นี่ครับยิงซิลิโคนแล้วก็ยิงน็อตนะครับทุกจุดเลยครับยิงน็อต ตรงมุมนี้ก็ยิงน็อตครับพี่นี่นะครับยิงน็อตยิงน็อตครับหนึ่งตัวสองสามนะครับข้างละสามตัวนะครับ เกือบยี่สิบเกือบสามสิบกว่าตัวนะครับตู้ตัวหนึ่งยิงน็อตเกือบประมาณเกือบสามสิบสองตัว สำหรับตู้หนึ่งใบครับเรื่องความแข็งแรงทนทานนี้บอกเลยว่าคุณภาพแน่นอนราคาถูกแล้วต้องคุณภาพด้วยนะครับ นี่ครับนี่ไม่ลดสเปคสินค้านะครับในราคาเดิมไม้ก็เป็นไม้ตัวเดิมที่เราใช้ในการผลิตตู้ลำโพงทุกวันนะครับนี่ เนี่ยดูงาน packing packing แบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือตู้ราคานี้เรามีประกันชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าที่สั่งจองทุกรายการนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งก็คือของแตกพังมีตำหนิต่างๆเราก็เคลมให้ลูกค้าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ส่วนมากแพ็คแบบนี้ อ่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าแพ็คผมเอากระดาษแพ็คแล้วก็เอาอะไรห่อนะคือส่วนมากเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ข้างในแล้วเขาโยนครับวันนี้ ปัญหาคือมีการโยนครับการโยน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในครับ ส่วนมากนี่ที่เจอปัญหามาแพ็คหลายแบบนะครับแพ็คทุกแบบแพ็คทั้งห่อซีลทั้งห่อกันกระแทกห่อทุกอย่างแล้วมาจบแบบนี้ครับนี่ จบแบบนี้เขาเห็นแล้วมันเป็นตู้ลำโพงแล้วก็ไม่เอาอะไรมามาทับหรือมาโยนใส่ครับ นี่ก็ก็ลองแพ็คดูครับแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจบงานง่าย หนึ่งร้อยใบส่งไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหา นะครับแต่ก็สำคัญคือเวลามีปัญหามาคือเราเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ จากทางขนส่งที่เราโคงานด้วยนะครับ คือเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอ่ะวันนี้ สี่สิบแปด ใบรอบ สิบห้านาฬิกานะ อาจจะมีเพิ่มเติมนะสำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับ นี่ขอบติดตะแกรงเหล็กสีระเบิดสวยๆนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ กับโปรวันแฟร์ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก แล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อีก ห้า วันเท่านั้น รีบสั่งจองด่วนก่อนหมดโปรโมชั่นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดีทีเด็ด วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ